นับจากต่อนี้ไปท่านจะได้รับชมการแข่งขันฟุตบอล7คนหนองกรดคัพ ครั้งที่1ต้านภัยยาเสพติด รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างทีมอุ๋งอุ๋ง พบทีม อริยทรัพย์ บ่อสองแสนพร้อมด้วยบ้านหนองกรด พบทีมหำแหล่ยูไนเต็ด ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง4ทีมด้วยครับ ขอบคุณน้องๆนักกีฬาจาก ยุวชนโรงเรียนบ้านหนองกรดและยุวชนโรงเรียน ประชาสันติภาพนะครับ เรา จะต้องจับมือนักกีฬาลงทุกคู่นะครับหลังจากนี้ไปนะครับเพื่อให้เกียรติทุกทีมนะครับ
มาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ สนามหนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีม เศรษฐีอริยทรัพย์บ่อ300,000ครับอยู่ชุดเสื้อสีน้ำเงินกับทีม อุ๋งอุ๋งอยู่ในชุด เสื้อ จะเปลี่ยนจากสีกรมท่าเป็นสีเขียวนะครับ ครับสีเขียว
อีกสักครู่ครับความมันจะระเบิดขึ้นในสนามหนองกรดสเตเดียม อีกไม่กี่นาทีนะความมันจะระเบิดขึ้นแล้วนะครับความจุของผู้ชมตอนนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์ประมาณ
หมายถึงอะไร
ความจุ ในสนามท่านผู้ชมเข้ามาเต็มความจุของสนามประมาณเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม
25,000 ครับ
25,000 คนครับโอ้โห ตอนนี้ท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว 25,000 คนนะรอบชิงจะขนาดไหนท่านผู้ชมที่อยู่บ้านคิดดูให้ดีนะ
ผู้จัดการทีมไปเขียนเบอร์เสื้อเปลี่ยนไปเขียนด้านหน้าเลยเรารู้จักใครเขียนด้านหน้าเลยเราเนี่ยมันเขียนเสื้ออะไรเปล่าเนี่ย เขียนเบอร์ด้านหน้าเสื้อสีเขียวอ่ะ ผู้จัดการทีมดูแลลูกทีมดิ ครับเราก็จะได้มาถึง สี่ทีมสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุด ปราบยอดทีมมากันระเนระนาดนะครับนี่ คือสี่ทีมสุดท้ายฝั่งโน้นหำแดงอยู่ในชุดเสื้อสีแดง สีน้ำเงินบ้านหนองกรด ฝั่งนี้สีน้ำเงินทีมเศรษฐีอริยทรัพย์บ่อสองแสนนะครับ สองแสนนี่ตอนนั้นเราผสมกับหมู่บ้านในหนองปริงได้แชมป์ถ้วย TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดกำแพงเพชร ถ้วย TO BE NUMBER ONE นี่มีการคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีครับ ไม่เกิน 24 ปี 11 อำเภอมาเล่นที่จังหวัด กำแพงเพชรฝั่งโน้นเกมเริ่มนะครับผู้ตัดสิน ฝั่งนี้รายุทธน้อยจันทร์ครับ สนาม 2แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งผู้ตัดสินอมรพระธรรมครับ ฝั่งนี้ สนาม 1 จันทรินทร์ชำใจดีครับผู้ตัดสินที่ 1ผู้ตัดสินที่ 2 สมยศแฝงทรัพย์ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองกรดครับ นำโดย ท่านผอ.สุประชัยศรีงามนะครับแล้วก็ คุณวิชัยจันเจริญเฮียตีครับรวมด้วยผอ.จิรัน ทยารัตน์มงคลธนารัตน์นะผอ.โรงเรียนบ้านหนองกรดแล้วก็ มีผู้ร่วมจัดรายการมากมายหลายฝ่ายนะครับสอบต.ปรีชาคำวงวิจิตรผู้ใหญ่นาวีแจ้งคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ผู้ใหญ่ธีรศักดิ์อินประกอบผู้ใหญ่หมู่ 11คุณวิชัยจันเจริญเฮียตี วันนี้ลูกชายพาเด็กอบจ.ไปแข่งกีฬาแห่งชาตินะ ที่จังหวัดอะไรลืมถามเฮียตี พิจิตรนะคุณมานพมงคลพันธ์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ตอนนี้ผู้ตัดสินกำลังเช็คความพร้อมครับคุณลุงฟ้าระยะสาครเกมเริ่มนะครับ ตัดใจทักทายก่อนนะครับทางฝั่งทีม อาทิตย์เริ่มมาแล้วครับ สีน้ำเงินเศรษฐีอริยทรัพย์ เปิดลูกนี้ ออกขวาไป เกมเริ่ม
หมายเลข19ศักดิ์สิทธิ์เกษีนี่ ยังไม่มาไอ้ พัชรกิติยาภาโรงเรียนพัชรกิติยาภาส่งเข้าประกวด
ยังไม่มา
ยังไม่มา ศูนย์หน้าด้วย
โอเค ความมันเริ่มแล้ว ทีมอุ๋งอุ๋ง ก็ได้คุณ ทองหล่อสมโภชมาช่วยดูแล เช่นกันนะครับ อุ๋งอุ๋งอยู่ชุดเสื้อสีเขียว สนับสนุนโดยเสียโอ๊ตนะ ความมันเพิ่งจะเริ่มต้นเกมนะครับ ฝั่งโน้นเริ่มแล้ว หนองกรดสีน้ำเงินสีแดงหำแหล่ ออกประตูทุบออกมาลูกนี้ ปฏิภาณสีเดชเคลียร์ทิ้งยาวออกมาเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมอุ๋งอุ๋ง FC ครับ ข้อมูลจากคนทองหล่อบอกจบพละมันเกือบยกทีมนะครับที่ทางฝั่งทีมอุ๋งอุ๋ง FC เดี๋ยวเราจะพักกันอยู่ ในทุ่มครับทางฝั่งทีมอุ๋งอุ๋ง FC ถูกใจว่า ก้าวทันไหมลูกนี้ผมไม่ทันลูกนี้โชคชัยสิงห์รอ เริ่มสั่นออกมาครับทางฝั่งทีมนี่ปฏิภาณเล่นสั้นให้กิตติพงษ์มาน้อย กิตติพงษ์ออกสายยาวมาให้ปฏิภาณสีเดช ปฏิภาณกระชากไปแม่ตรงนี้โดนกองหลังบังไว้ตวัดบอลย้อนกลับมาเป็นกิตติพงษ์มาน้อย กิตติพงษ์ขวายาวมาให้สิทธิพรกันศาสตร์ สิทธิพร ซ้ายมาเข้ากลาง ในกองหลังของทางฝั่งทีม กิตติพงษ์เปิดมาไม่ผ่านกองหลัง ตอนนี้ก็สติธนากรปอน สิทธิพรกันศาสตร์บังไว้ คืนหลังมาให้ผู้เล่นหมายเลข11นี่ชัชวานดวงรัก ชัชวานเปิดเอาแป๊กไปหน่อยแก้ไขขึ้นไม่ได้ครับทีมหนีมาชัชวานของมือสามประตูไหลเร็วมา ยิงสวนนะครับไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกันตรงนี้ธนากรดวง ธนากรปอนนะครับ เดี๋ยวเกมไปต่อทางฝั่งทีมเศรษฐีอาริยทรัพย์บ่อ300,000แต่นี้ออกไปด้านข้างครับผู้เล่นหมายเลข13บอลมาถึงปฏิภาณศรีเดช ปฏิภาณคืนหลังยาวมาให้กิตติพงษ์มาน้อย จ่ายยี่มาให้ชัชวานดวงรัก ชัชวาน พอคืนสั้นๆมาให้กับกิตติพงษ์ ลองสองไกลครับข้ามคานออกไป บอลบอยดูบอลด้วยเยี่ยมมาก บอลกลางอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอกสารที่ติดพัดลมนี่ มีกระดาษ โอเค
ยัง 0-0 นะครับ บอลกลาง รายการนี้วันนี้ปิดสนามนะครับมีชิงทุกรุ่น ลูกบอล
ลูกฟุตบอลประกาศลูกฟุตบอลให้เก็บลูกบอลลูกฟุตบอล
อยู่ตรงไหน
ไปไม่ได้โอ้ซัดกันเลยครับแม่เรียนเกียรติศักดิ์สมโภช
นักฟุตบอลบ้านหนองกดนะครับหลังจากแข่งแล้วไปช่วยเก็บบอลก่อนนะครับ น้องๆนะครับไปช่วยเก็บบอลนะครับตอนนี้บอลออกไปด้านหลังนะครับหายไปหนึ่งลูกนะครับ
เวลาแรกก็ยัง 0-0 อยู่ครับ เด็กเก็บบอลนักเรียนหนองกด ปฏิภาณจิ้มใส่บอลไป
เด็กหนองกดครับไปไหนกันเอ่ย ไปอยู่เก็บบอลให้หน่อยเร็ว น้องๆ
ถึงขั้นเป็นความที่เป่าไปลูกแฮนด์บอล ให้ทางฝั่งทีม อุ๋งอุ๋ง FC ครับ นี่คือสี่ทีมสุดท้ายที่แข็งแกร่ง เพราะทีมแต่งทีมแข็งแกร่ง โล่งกันไปหมดนะครับ20 ทีม เหลือ4 ทีมสุดท้ายนี่นะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับท่านรองบุญเลิศก้อนจ้ายนะครับวันนี้ให้เกียรติมา เป็นประธานในการรับชมบอล รุ่นประชาชนรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ และได้มอบ เงินส่วนหนึ่งนะครับสมทบ ซื้อเครื่องดื่มให้กับคณะกรรมการนะครับ และควันหลงนะครับจากบอลยุวชน 12 ปีนะครับ ทางหจก.วลัยพรนะครับ ได้มาดูและได้เห็นนักเรียนนะครับเบอร์ 10 เบอร์ 11 ของโรงเรียนบ้านหนองกดนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าทางหจก.วลัยพรนะครับ แจ้งมาว่าจะซื้อรองเท้าให้เด็กเบอร์ 10 กับเบอร์ 11 2 คู่นะครับต้องขอขอบคุณหจก.วลัยพรทรานสปอร์ตนะครับ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะระยะ ที่ทำให้เกิดรายการนี้ขึ้นมาครับ รัตนชัยขุนพิลึกผู้สาประตู จะเปิดลูกนี้ขึ้นมา ทีมอุ๋งอุ๋ง FC
รองนายก ครับ
บางกล้องเลยยกลบ ภาษีเด็กตัดบอลได้โอ้แต่อ้อมตัวสปีดตามทันไหมลูกนี้ ไม่ทันบอลออกไปก่อนครับ
อันนี้เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับใครชนะจะได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับเป็นคู่สุดท้าย ใครแพ้รอชิงที่3กับสนาม1สนาม2นะครับรอดูผลกันต่อไปนะครับ
ปองสิทธิ์ ปัจจิตปองสิทธิ์เลี้ยงจี้เข้าไปมาโดยชัชวานดวงรัตน์ตัดได้ครับชัชวานกระชาก โอ้โห ผู้สินเป่า ปองสิทธิ์ ภาพที่ดีครับนักกีฬาผิดพลาด ยกมือไหว้ขอโทษกัน แล้วนะครับทางฝั่งทีม อริยะเศรษฐีโอ้ยังทิ้งไปมา เปิดตรงนี้ได้ไหมไม่ผ่านครับ ทางฝั่งทีมเศรษฐีอริยะตัดบอลได้ ยังเปิดไปสนับจ่ายใช้ก้อยเข้าฝากให้กิตติพงษ์มาหน่อย กิตติพงษ์แบกมาให้ปฏิพัฒน์ศรีเดชโอ้โหจับบอลหลุดครับจังหวะนี้
สำหรับทีมอุ๋งอุ๋งนะครับ ทางผู้จัดการทีมขอขอบคุณท่านรองนายกบุญเลิศก้อนจ้ายนะครับได้สนับสนุนเงินมาให้500 บาทนะครับ พร้อมด้วยท่านเลขาแดงอยู่สกุลีนะครับเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับ สนับสนุน ทีมอุ๋งอุ๋งมานะครับทางผู้จัดการทีมฝากขอขอบคุณมาครับ
นักกีฬามีกำลังใจคึกคักนะครับ ครับ ณัฐวัฒน์คีรีวันหยอดข้ามมาให้ปฏิภาณศรีเดช ปฏิภาณโอ้ 4-5 ลูกซ้อนๆนะครับจังหวะนี้บอลออกมาแรง ผู้ใหญ่ใจ500ผู้ใหญ่
ทีมอุ๋งอุ๋งนะครับท่านผู้ใหญ่สุดใจเนียมคำนะครับผู้ใหญ่บ้านห้วยปักนะครับสนับสนุนมาอีก500 บาทครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ
สนุกแล้ว
ท่านใดจะสนับสนุนทีมไหนแจ้งมาได้นะครับ
ผู้สาประตู วางเปิดมาของหลังตัดสวนกลับเป็นสิทธิพรกันศาสตร์มงตั้งมา สิทธิพัฒน์สิงห์รอทีมสิงห์รอครับ ออกอีกครับยัง0-0อยู่ครับ อุ๋งอุ๋งไม่ขาดศูนย์หน้า ยังไม่มาครับ หมายเลข10กวินนวลทัศน์
9 อุ๋งอุ๋งอ่ะ ศักดิ์สิทธิ์เกษะเกสีเนี่ย จาก วัดไอ พัชรกิติยภา โรงเรียนพัชรกิติยภาเนี่ยไปสอนอยู่นั่น
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดการ แข่งขันกีฬา7คนหนองกรดคัพครั้งที่1ในวันนี้นะครับ ขอเชิญคณะครูอาจารย์นะครับที่วันนี้ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเหนื่อยมาหลายวันแล้วนะครับทั้งทำเอกสารนะครับของเงินผู้สนับสนุนทั้งทำเอกสารนักกีฬานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคณะ ครูโรงเรียนบ้านหนองกรดด้วยนะครับ และขอขอบคุณท่านที่นำอาหารมาวันนี้นะครับท่านสอบต.ทุจรีนะครับ เราหาพิบูลรัตนาสอบต.หมู่1นะครับ พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่โกหมู่11นะครับผู้ใหญ่ธีรศักดิ์อินทรประกอบ ท่าน ผู้ใหญ่ดาวีแจ้งธรรมนะครับ ผู้ใหญ่หมู่ที่2ท่าน ลูกฟ้าตยะสาครนะครับหรือเจ๊กิมนะครับ พร้อมด้วยเสียต่อยเจ๊ติ๊กนะครับน้องน้ำ พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยชัยนรินทร์โมมากนะครับได้ทำอาหารมาร่วมด้วยวันนี้นะครับพร้อมด้วยเฮียตีพร้อมปาร์ตี้นะครับ ก็ได้ทำอาหารมาร่วมในวันนี้ พร้อมด้วยสวนลุงหุยนะครับหรือท่านผอ.สุภชัยศรีงามนะครับและท่านอบต.พิชานะครับได้นำอาหารมาให้คณะกรรมการผู้ตัดสินพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานได้ รับประทานกันในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ยัง0-0นะครับสีน้ำเงิน เศรษฐีอาริยทรัพย์ บาท300,000 ชัชวานดวงรักออกขวาให้นฤพลสมทองจ่ายทะลุออกซ้ายมานันทวัฒน์ศรีวันปล่อยให้กับ ปฏิภาณศรีเดชปฏิภาณตวัดมาทันไว้นฤพลกฤษณพงษ์มาน้อยจ่ายโตกลับไปด้านขวา หันไปลูกนี้ เดี๋ยวจี้เข้ามาลูกช่องเตะ ไป ล็อกลบนี้มา เอาตัดฟาวทั้งคู่ครับตรงนี้ โชคชัยสำรอง จะเล่นเองนะครับที่เกียรติศักดิ์สมโภช จะเป็นคนต่อตรงนี้ขึ้นไป เป็นที่ บอลเริ่มเล่นทางฝั่งทีม อุ๋งอุ๋ง FC ลองยิงไกลครับข้ามคานครับตรงนี้ ขอบคุณเครื่องเสียงของสวรรค์ สาวของลุงบัตรด้วยนะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ ย้อนเข้ามาชัชวาลดวงรัก ชัชวาลซ้ายมาให้ปฏิภาณสีเกตปฏิภาณโยกเข้ากลางกระชากหนีหนึ่งคนสองคนจิ้มต่อบอลมาถึงนฤพลถมทองไหม โดนสกัดออก ฝั่งเขาก็ยัง เข้มข้นอยู่ครับ การเปลี่ยนตัวหมายเลข8ลงมาแทนปฏิภาณหมายเลข3ครับ8ของบ่อสามแสนก็ชาคริตจันต้น ลงไปก็ได้สัมผัสบอลแรกครับชาคริตลงส่องไกลดูครับแม่ออกไปไกลครับตรงนี้ กีฬาเป็นยาวิเศษ สร้างสรรค์โอกาสให้กับยุวชนและเยาวชน
ครับและคู่ต่อไปนะครับรุ่นอาวุโสนะครับ ถ้ามาแล้วมา ขอใบส่งรายชื่อได้เลยนะครับพร้อมจ่ายเงินค่าสมัครและเงินประกันทีมนะครับ ซึ่งเราได้ตกลงกันไว้แล้วว่าเราเอาเงินค่าสมัครมาเป็นเงินรางวัลให้ทุกท่านนะครับ ทีม มุ่งเจริญนะครับ พบนครเกษตรมายังครับถ้ามาแล้วให้มาขอใบส่งรายชื่อที่กองอำนวยการนะครับ
ครับกีฬานอกจากจะสร้างโอกาสสร้าง สิ่งที่ดีให้กับยุวชนเยาวชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานการศึกษา และล่าสุด 12 ปีของบ้านหนองกรดก็ได้ไปเที่ยวรีสอร์ทสบายแล้วเขาค้อ
ตามสภาพครับพี่
สบายนะครับ จากผอ.จะพาไปเที่ยวงาน ชมอากาศหนาวๆของเขาค้อ
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา ได้ที่กับทางฝั่งทีม โอเอฟซี จักรีชาเจดี ชื่ออุ๋งอุ๋ง ไม่รู้ชื่อของใครอุ๋งอุ๋ง ชื่อญาติชื่อเพื่อนชื่อพี่ชื่อน้อง อาจจะเป็นชื่อแฟนของใครคนใดคนหนึ่งของนักฟุตบอลที่สนับสนุน ทีมเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ และให้เกียรติฟรีคิก ธีรพัฒน์สิงห์หล่อ คิมแถวสองอุ้ย เปิดปุ๊บยิงปั๊บแม่ ไม่ตรงกรอบถ้าตรงจะเป็นลูกที่เฉียบขาด รับยากเลยครับลูกแบบนี้ ผู้รักษาประตูของทางฝั่งทีม และผู้ตัดสิน ชันวิทย์ทำกันที่มาลูกเป็นบอลการแข่งขันครึ่งเวลาแรกรอบรองชนะเลิศคู่ที่1สนาม
กับทีมนครการเกษตรนะครับ ทีมอาวุโสนะครับมายังครับ ถ้ามาช่วยมารับใบส่งรายชื่อนะครับและแจ้งคณะกรรมการด้วยนะครับ เพราะเรานัดไว้บ่ายโมงครับตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ทีมมุ่งเจริญนะครับมายังครับถ้ามารับใบส่งรายชื่อนะครับ
หมดครึ่งแรก0-0อยู่ครับน้ำเงิน เศรษฐีอริยทรัพย์บ่อสามแสนสีเขียว อุ๋งอุ๋ง FC มาที่คู่เดี๋ยวไปชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ สนามโน้นไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้าง หำแหล่สีแดง
เอาวันนี้มีแม่บ้านมาเตะด้วยเหรอ มีแต่เด็ก อย่ามาไม่เป็นภาระเด็กแม่บ้านเด็กนักเรียนเริ่มมี